สวัสดีค่ะ พบกับช่องหยาดเพชรชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศโรงเกลือนะคะ เงียบเหงาลงไปเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่ เจอพิษเศรษฐกิจไปเนาะ ทุกคนก็ ไม่สามารถที่จะ ประคองอยู่ได้ก็ต้องปิดตัวลงไปเหมือนหยาดเพชรนะคะปีกว่าเนาะเราไม่สามารถ จะทำการอะไรได้เราก็ต้องปิดตัวลงไปเนาะ อืม นี่อุปกรณ์ติดรถยนต์นี่ค่ะร้านขายที่นี่ก็จะมีหลากหลายนะคะ มีทุกอย่าง ที่ขายเนาะ ตอนนี้ก็หยาดเพชรก็หลังจากที่ ไม่ได้มา ที่โรงเกลือเกือบเดือนที่ไปเอ่อกกตูมนะคะพอกลับมาตอนนี้ก็รู้สึกว่าร้านค้า ที่ยังคงเปิดตัวได้ก็เริ่มมีประชาชนเข้ามาซื้อของจับจ่ายนะแต่บางร้านก็ยังต้องปิดตัวอยู่เพราะว่ายังไม่คึกคืนค่ะยังไม่การค้าขายเนี่ยยังไม่ได้เอ่อ รายรับที่จะพอแบบประคองค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะคนขายแว่นขายอะไรก็ยังมีประปรายอยู่เรื่อยๆนะคะก็คือ ก็ยังขายมีสินค้าเกือบทุกชนิดเลยค่ะ ที่นี่นะคะคือมีหลายโซนมากค่ะเนื้อที่เยอะมากอันนี้โซนที่ฝั่ง อ่าตรงนี้ก็เรียกว่าฝั่งโซน A B C D F G H นะคะเป็นโซนขายพวกสินค้าหลากหลายพวกผ้าห่มพวกของใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องประดับยนต์มีหลากหลายค่ะก็คือค้าเค้ากันไปนะคะมาที่นี่ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะคะให้เช่าขับช้อปปิ้งนะคะหรือว่าเป็นรถกอล์ฟค่ะ ก็จะคิดเป็นวันมอเตอร์ไซค์ก็วันละหนึ่งร้อยส่วนรถกอล์ฟก็คิดเป็นชั่วโมงค่ะหรือจะเหมาจ่ายเป็นรายวันก็แล้วแต่ตกลงราคากันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะ มีร้านรวงเปิดขึ้นเยอะแล้วค่ะซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วแล้วก็ ต้นปีกลางปีนี้ร้านจะปิดเงียบสงบมากเลยค่ะเพราะคือ กั้นเขตด้วยห้ามเข้ามาช้อปปิ้งห้ามอะไรนะคะทำให้ร้านรวงต่างๆก็ประสบการขาดทุน มีแต่ค่าเช่านะคะคือไม่สามารถประคอง อ่าอยู่ได้เนาะตอนนี้ก็มีเทศบาลมาน่าจะมีเดินตรวจอะไรมั่งเนาะ มาตรวจการเพราะว่าร้านเพิ่งเปิดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ก็รวมทั้งร้านเพื่อนๆของหยาดเพชรก็เริ่มบอกว่าก็พอที่จะมีลูกค้าสั่งและให้ส่งไปต่างจังหวัดมั่งดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงค่ะแต่แต่ให้ดีเลยนี่ต้องดูสถานการณ์ปีใหม่ค่ะว่า เชื้อร้ายที่พิษทำเศรษฐกิจทั่วโลกนี่จะหมดไปไหมหรือจางหายไปไหมเพราะฉีดวัคซีนกันก็เยอะแยะเนาะ จะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยมีทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี ขายทุกอย่างค่ะ ใครใครช็อปอะไรก็มาดูเอานะคะนี่ค่ะ เริ่มจะซึ่งเมื่อก่อนตรงนี้นะที่จอดรถจะร้างเลยค่ะแทบเรียกว่าร้างเลยเนาะเพราะ อ่าปิดปิดโรงเกลือนี่คำว่าปิดก็คือร้างเลยนะคะ ก็จะเงียบเหงามากตอนนี้ก็คือพอมาเดินได้ค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยรถลาจะเยอะตลอดเลยนะคะ ก็คือต้องสู้กันต่อไปค่ะตราบใดที่ลมหายใจยังไม่สิ้นเนาะส่วนที่ตึกเห็นไกลๆตรงนู้นเป็นฝั่งกัมพูชานะคะที่หยาดเพชรบอกว่า อ่าติดโรงเกลือก็คือ ด่านด่านอ่าอรัญประเทศปิดนะคะประตู ประตูพรมแดนปิดเนาะแต่ที่เห็นตึกฝั่งทางโน้นนะคือเป็นฝั่งปอยเปตกัมพูชานะคะ เป็นฝั่งปอยเปตที่มีคาสิโนมีอ่า ธุรกิจการทำออนไลน์ฝั่งนู้นไม่ผิดกฎหมายนะคะเป็น เขามีใบอนุญาตเปิดถูกต้องตามกฎหมายฝั่งไทยก็คือแค่โรงเกลือนะคะ แล้วประตูหน้าด่านเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปให้ให้ไปดูบริเวณหน้าด่านที่มีรถบรรทุกเข้าออกนะคะตอนนี้อนุญาตให้แค่รถบรรทุกสินค้าเข้าออกแล้วก็รถอ่าราชการที่มีความจำเป็นเข้าออก ระหว่างประเทศค่ะส่วนประชาชนธรรมดา ไม่สามารถที่จะขับเข้าออกได้เหมือนปกตินะคะเพราะว่าอยู่ในการปิดประเทศอยู่ค่ะยังไม่ได้เปิดประเทศนะคะเพราะว่า ยังไม่ชัวร์ที่จะอ่า ปลอดภัยนะคะคือตราบใดที่เจ้าเชื้อโรคนี้ยังไม่หมดไปจากประเทศก็คือคงปิดไม่ได้นู่นค่ะน่ะ แต่ฝั่งทางนู้นนะปิดประเทศยังไงเขาก็ยังก่อสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะค่ะปีกว่าแล้วค่ะที่ไม่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่าปิดประเทศนะคะ ก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่จะอ่า ลุงตู่สั่งเปิดประเทศจนทั่วโลกหรือก็คือการเดินทางสื่อสารสามารถได้เกือบปกติหรือปกตินะคะเศรษฐกิจก็คงจะดีขึ้นโซนนี้อยากจะถ่ายให้ดูช่วงที่เอ่อ ล็อกล็อกเขาเรียก A ถึง A B C D E F G นะคะส่วนฝั่งนู้นไปอีกก็เป็นกิโลค่ะก็จะเป็นฝั่งตลาดอินโดจีนเบญจวรรณแล้วก็ชัยโยอีกเยอะๆหลากหลายนะเป็นทั้งผ้ามือสอง แล้วก็ของตุ๊กตาของเกือบจะทุกอย่างค่ะที่โรงเกลือเคยมีนะคะเพื่อนๆถ้าเคยเข้ามารับชมรับฟังหรือเคยมาเที่ยวโรงเกลือมาช้อปปิ้งเนาะผ้ามือหนึ่งมือสองมีหมดค่ะ เอ่อจะเป็นเสื้อหนาวชุด ทหารพรานทุกอย่างค่ะยีนที่มือสองมาจากเมืองนอกนะคะแบรนด์เนมที่อ่าเมืองนอกมาเป็นหัวกระสอบเป็นอะไรเนี่ยค่ะเมื่อก่อนจะคึกคื้นมากเลยก็คือ แม่ค้าก็จะมาคัดกระสอบกันค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดนอน อ่าสารพัดเลยค่ะมาคัดหัวกระสอบกันไปขายเนาะแต่ช่วงนี้ก็คือ ก็ต้องคัดกันหลังร้านมั่งหรือว่า นัดคัดกันค่ะคือช่วงที่ผ่านมาเนาะ ก็ลำบากค่ะในการกว่าจะค้าขายเพราะว่าสินค้าแทบเปิดร้านไม่ได้เลยมันก็ลำบากกันใช่ไหมคะเนี่ยส่องไปตรงนี้ก็ยังมีปิดกันเยอะแยะนะคะนี่อยากให้ดูคร่าวๆเนาะว่าปกตินี่จะเปิดกันแน่นเอียดเลยค่ะหนทางนี่รถราวิ่งขวักไขว่ แต่อันนี้ส่วนมากก็คือเปิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปิดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อนเนาะแต่ช่วงอ่า ที่ผ่านมาที่ให้ปิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกอย่างนะคะค่าเช่าก็ยังคงอยู่อาจจะลดค่าเช่าบ้างเล็กน้อยแต่ว่า ถ้าอ่าไม่ใช่คนกัมพูชาจริงคงอยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าดินแดนตรงนี้นะส่วนมากชาวกัมพูชา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เป็นเจ้าของร้านเนาะหยาดเพชรก็แค่มาร่วมร่วมแจมกับเพื่อนชาวกัมพูชา เพราะว่าเขาอยู่ในประเทศไทยไปกลับไปกลับ ยี่สิบ กว่าปีลูกลูกลูกหลานเขาก็มาเรียนหนังสือที่เมืองไทยก็เลยสื่อสารกันภาษาไทยได้นะคะ มีทุกอย่างค่ะที่นี่โรงเกลือใครๆถ้าเอ่ยถึงโรงเกลืออรัญประเทศใครๆก็รู้จักเนาะนี่ค่ะหยาดเพชรก็เดินแล้วส่วนตึกข้างหลังอย่างที่เห็นนะคะเห็นข้างหลังใหญ่ๆนะเป็นฝั่งของปอยเปตเนาะนี่ยังเห็นไม่ชัดนะคะแต่เข้าไปข้างในอีกอาจจะเยอะมากนะเป็นตึกที่ทำการของอ่าทำการเขาเรียกคาสิโนออนไลน์เนาะก็จะมีชาวต่างชาติพวกคนจีนพวกต่างชาติทั้งหลายก็เข้ามาปักหลักทำธุรกิจในนั้นนะคะ เพราะว่าทำที่ฝั่งไทยไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายค่ะ นี่ค่ะหยาดเพชรก็คิดว่าก็ประคองชีวิตไปโดยการไปทำช่องยูทูบเบอร์เล็กๆที่กกตูมกกอกก่อน แล้วก็ค้าขายผ้าห่มนาโนเล็กๆน้อยๆไปเนาะประคองชีพไปเกิดปีหน้าเศรษฐกิจดีขึ้นหรือเปิดประเทศเนี่ยก็เราค่อยกลับมาทำธุรกิจที่เราเคยทำที่ฝั่งโรงเกลือแล้วก็ฝั่งปอยเปตอ่าประเทศพนมเปญนะคะหวังว่า เอฟ ซี เข้ามาชมติดตามคลิปสั้นๆของหยาดเพชรคงจะให้ความสนับสนุนอ่าในการเปิดช่องครั้งนี้นะคะ สนับสนุนกดติดตามสนับสนุนช่องหยาดเพชรให้เติบโตขึ้นไปบ้างนะคะ ได้มีโอกาสเป็นยูทูบเบอร์เล็กๆ แล้วก็ค้าขายเลี้ยงชีพไปค่ะ เลี้ยงตัวคนเดียวก็คือจากทำธุรกิจใหญ่โตก็ลดลงเหลือตัวคนเดียวเพื่อประคองชีพให้ได้แบบอยู่รอดนะคะ เพื่อให้ได้อยู่รอดต่อไปตราบใดชีวิตไม่สิ้นเนาะเราก็ดิ้นต่อไปนะคะ ตอนนี้แดดเริ่มส่องมากร้อนมากเลยค่ะจากที่หยาดเพชรไปอยู่กกอกกกตูมเกือบเดือนอากาศเย็นสบายมาวันนี้รู้สึกมาเจอร้อนนี่ก็แทบจะไม่ไหวแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ให้ชมคลิปนี้สำหรับอ่าการพาเดินชมเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาชมข้างในร้านของเพื่อนอีกที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามสนับสนุนช่องหยาดเพชรชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ